กระเด็นตกรอบ ทัพช้างศึกยูลบสิบเจ็ด บุกพ่ายซาอุดีอาระเบีย หนึ่งถึงสาม ศึกชิงแชมป์เอเชีย การแข่งขันฟุตบอล สองพันยี่สิบห้า ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีกลุ่ม เอ นัดที่ สอง ทีมชาติไทย พบกับซาอุดีอาระเบียที่สนามคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียม เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเกมแรกไทยแพ้อุซเบกิสถาน หนึ่งถึงสี่ ส่วนซาอุดีอาระเบียชนะจีน สองถึงหนึ่ง เกมนี้จเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่งสามตัวรุกนำ โดยศิวกรพลสัน จอมพลหอมบุญมา ณัฐกิจโพสี และมีซินวาเม็กเซสคอยสร้างสรรค์เกม เริ่มเกมนาที สิบสาม ไทย มีโอกาสลุ้นประตูณัฐกิจโพสีจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษ มาให้ซินวาเม็กเซส ได้ยิง ด้วยขวาไปติดเซฟ ผู้รักษาประตูซาอุดีอาระเบีย จากนั้นนาที สิบเจ็ด ไทยมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์ณัฐกิจโพสีพาบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนจ่ายมาหน้าประตูบอลมาเข้าทางศิวกรพลสันยิงจ่อๆด้วยขวาเข้าไป ถัดมานาที ยี่สิบเก้า ซาอุดีอาระเบียตามตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ซาบรีดาฮานพาบอลจากฝั่งซ้ายเข้ากรอบเขตโทษก่อนซัดด้วยขวาเข้าไปและก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาที สี่สิบแปด ไทยมีโอกาสลุ้นขึ้นนำอีกครั้งศิวกรพลสันเปิดบอลยาวข้ามฝั่งมา ให้ณัฐกิจโพสีได้หลุดเข้ากรอบเขตโทษก่อนจะยกบอลข้ามคานออกไปนิดเดียว นาที เจ็ดสิบสอง ไทยได้จังหวะลุ้นยิงประตูขึ้นนำณัฐกิจโพสีจ่ายบอลต่อมาให้ชัยวัฒน์เงินมาได้ปั่นด้วยขวาในกรอบเขตโทษบอลพุ่งไปชนคานออกมา ถัดมานาที เจ็ดสิบห้า ซาอุดีอาระเบียมาได้ประตูแซงนำ สองถึงหนึ่ง อับดุลรามานซุฟยานีหลุดเข้ากรอบเขตโทษก่อนซัดด้วยขวาเข้าไป จากนั้นนาที เจ็ดสิบแปด ซาอุดีอาระเบียได้ประตูหนี ห่างเป็น สามถึงหนึ่ง อับดุลรามานซุฟยานีเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษมาให้มุกทาบานาวีได้ยิงด้วยขวาจอจอเข้าไป จบเกมทีมชาติไทยพ่ายซาอุดีอาระเบีย หนึ่งถึงสาม กระเด็นตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้ว หลังผ่านสองนัดแพ้รวดไม่มีแต้มติดมือขณะที่อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันอุซเบกิสถานชนะจีน สองถึงหนึ่ง รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทย ภูมิรพีศิริบุญญากุล จี เค วัฒนยูในรัศมี สุภวิทย์ผสม ดนุพลบุปผา สี่ ณัฐกิจโพสี จอมพลหอมบุญมา ซินวาเม็กเซส ชินพงษ์บุญมาก พานุพงษ์วันอ่อน ศิวกรพลสัน ธัญวิสิทธิ์ ตามัน